มาแล้วเด็กๆ ของใครอ่ะของใครบ้างเอ่ย ของพี่เมย์ด้วยไหม ของพี่เมย์ไหมคะ มาดูอะไรมาส่งลูก มาดูซิอะไรมาส่ง โอ้โห 2 แพ็คเลยทีเดียว อือหือ อ่ะขู่น้องแล้วขู่น้องแล้ว พี่เมย์หนูเป็นไรลูก หืม <laughs> Pet Factory มาแล้วค่ะทุกคน สิ่งที่เราสั่งไว้เมื่อ 3-4 วันที่แล้ว ตอนนี้ก็มาถุงแล้วเรียบร้อยนะคะ ถุงแตกเลย <laughs> ถุงแตก อ้าว อ้าว นอนด้วยกันมาครึ่งวันแล้วจะตีกัน นี่คือความวุ่นวายของแมว3ตัวนะคะทุกคน นั่น ตบน้องเลย <laughs> น้องหนีแทบไม่ทันอ่ะลูลูมาดูซิมามีซื้ออะไรมาฝากลูก นี่ อันนี้สั่งมาเฉพาะทรายแมวนะคะ เพราะว่าราคาคุ้มมากกว่าที่เราไปซื้อที่ร้าน แต่ว่าเราจะต้องซื้อ4ถุงด้วยกันนะคะ ทุกคน ถึงจะสามารถได้ราคานี้ และพอเราซื้อ4ถุงแล้ว ก็ยังไม่ได้ครบจำนวนตามที่เขาต้องการนะคะ ก็คือเราจะต้องซื้อให้ครบ200นะ เราถึงจะได้ค่าส่งฟรี ค่าส่งก็ประมาณ15เหลนะคะ ทุกคน เราก็เลยต้องซื้อของเพิ่มไปอีกเพื่อให้มันครบ200เหล ถามว่ามันคุ้มไหม คุ้ม แต่ว่าเราต้องลงทุนเยอะนิดนึง อ่ะ วุ่นวายมากตอนนี้ อ่ะ ขัดเล็บป่ะ ขัดเล็บป่ะ แต่ร้านนี้เราไม่ได้ซื้ออาหารนะทุกคน อาหารราคาแพงกว่าข้างนอก มียี่ห้อเดียวกันแต่ราคาแพงกว่า แปลกมากเลย เดี๋ยวไปซื้อที่ร้านก็ได้ อ่ะ ทำอะไร ทำอะไรคะลูลู <laughs> นี่ พี่ใหญ่ก็นั่งคุมเชิงอยู่ ได้แต่ขู่นะคะ แต่ไม่กล้าทำอะไรน้องๆเขาหรอก ประมาณอย่ามาใกล้ฉันนะ มาใกล้ฉันทำไม เธอนี่ มาไม่มีเวลาแล้วเด็กๆอ่ะดูซิได้อะไรมา ได้แต่ทรายมาเปิดดูซิ ตากลม ตากลมๆ ตัวนี้อยากไปข้างล่างแล้วอยากไปข้างล่างแล้วไป น้องลูก ไปอึข้างล่างกับพี่เมย์ไหมคะ จะได้ไม่ต้องเปลืองค่าทรายเนี่ยสองตัวนี้ต้องฝึกแล้วแต่ยังไม่มีเวลา ต้องฝึกให้ไปขับถ่ายข้างล่าง <laughs> เหมือนพี่เมย์ปวดอึพี่เมย์ก็จะร้อง เราก็เอาไปส่ง แต่นี่มีอีกสองตัวนี้ยังไม่เคยฝึกนะคะทุกคนยังไม่มีเวลา แล้วไปแล้ว เนาะ จะตามไปจะตามเขาไป เขาไปไหนกันเหรอ ไปด้วยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวรอให้มีเวลาก่อนลูกเดี๋ยวจะพาไปเล่น ข้างล่าง เพราะว่าบ้านเราก็อยู่สูงด้วยไงทุกคนมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะ แกะดูนะว่าเราได้อะไรมาบ้าง นี่ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่าเดี๋ยวนี่ไหมเอาฝั่งนี้ก่อน เรามาเปิดกล่องกันดีกว่าโอ้ เด็กๆก็รออยู่ตรงนี้นะคะ ดูตัวนั้นก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เราสั่งมา4ถุงนะ หนึ่ง โอ้แล้วก็ซื้อทรายแบบธรรมดามาด้วย เดี๋ยวแล้วก็ซื้อทรายแบบ เขาเรียกทรายแบบภูเขาไฟใช่ไหมแบบเนี้ย เราซื้อทรายแบบ ภูเขาไฟมาด้วยกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ จะมาลองดูถ้าเราใช้ทรายแบบนี้แต่เราขยันเก็บออกทุกครั้งอะไรเงี้ย เราจะ สามารถกำจัดกลิ่นขี้แมว ในห้องได้หรือเปล่า แต่สำหรับอันนี้ก็คือกำจัดได้ 100% นะคะเก็บกลิ่นไม่มีกลิ่นเลย นี่เดี๋ยวลองดูค่ะทุกคน ถ้าเกิดใช้แบบนี้แล้วมันก็สามารถ กำจัดกลิ่นได้เราก็จะใช้อันนี้เพราะว่าอันนี้มันถูกกว่า เพราะว่าถุงนี้ประมาณ15 เหลนะคะทุกคนแต่ถุงนั้นก็55โอ้โหก็ถูกกว่าเยอะอยู่นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคนทางนี้ก็น่าจะอีก2ถุงแกะดูดีกว่า อะไร อะไรเนี่ย
แม่ลูก
เอ๊ะ มันมีดนะจ๊ะ เอ้า <laughs> ตาใบ
ลูกนี่ที่ของหนู เอาใส่กล่องไปขาย
ใส่กล่องแพ็คไปส่ง
ใครอยากได้แมวตัวนี้บ้าง
สมมุติว่าเราเลี้ยงไม่ไหว เราก็คงต้อง ทำแบบนั้นบ้างแอม หาบ้านให้แมวอยู่ แต่ละตัว หาบ้านให้แมวอยู่ นี่ นี่ เอ้า มัน5ถุงเหรอเอ็ม
ก็ซื้อเพิ่มมาไงมันไม่ครบ200ไง
อ๋อ ทั้ง
จำได้ไหม
จำได้อยู่ โอ้เยอะมากเลยทุกคน5ถุงนะคะทุกคน เอา โอ้ยตัวป่วนทั้ง2ตัว อันนั้นทำหมันแล้วก็คิดว่าจะไม่เอ็มระวังโทรศัพท์ร่วงนะ คิดว่าจะไม่แสบนะคะแสบเหมือนเดิมค่ะทุกคน มามิจะดูว่าที่มามิได้มาครบไหม นี่1ถุงกล่องนี้มีทั้งหมด3ถุงนะคะทุกคน โอ้โห อลังการมาก นี่ค่ะ ทั้งหมด5ถุง เหตุผลที่ต้องซื้อเยอะขนาดนี้เพราะว่าจะเอาค่าส่งฟรี <laughs> คุ้มไหมเนี่ย ปกติแต่ว่าราคาก็ถูกกว่าที่ร้านแบบ เยอะมากเลยนะคะทุกคน อันเนี้ย ที่ร้านปกติเราจะซื้อที่55เหรียญนะคะ แต่ถ้าเราสั่งที่เพจอันเนี้ย ราคา44เหรียญก็จริง แต่ถ้าเราสั่งถุงเดียวเราก็จะมี <laughs> แมวตก เราก็จะมีค่าส่งอีก15เหรียญซึ่งบวกลบแล้วก็ไม่ต่างกันมาก แต่ว่าถ้าเราจะซื้อที่เพจนี้ให้มันคุ้มนะทุกคน เราก็จะต้องซื้อ4ถุง 4ถุงมันก็จะมีราคาพิเศษไปอีก 4ถุง ได้ส่วนลดไปอีกประมาณ30แต่ว่า เราซื้อไม่ครบ200เราก็จะไม่ได้ค่าส่งฟรีนะคะ Pia Pattaravade ก็เลยต้องซื้อเพิ่มอีกเพื่อจะได้ค่าส่งฟรีค่ะ มันคุ้มไหมเนี่ย <laughs> เพิ่มอีก 50-60เหลเพื่อให้ได้ค่าส่ง15เหล แต่มันก็ต้องยอมเนาะซื้อทีเดียวไปเลยไหนๆเราก็จะต้องใช้มันแล้ว การซื้อครั้งนี้ของเรา ก็ หมดเงินไม่ใช่น้อยเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทรายแมวแบบ เซลิก้าเจลนะคะ แบบนี้ใช้ดีเก็บกลิ่น กำจัดกลิ่นได้ 100% ทุกคน เด็กๆชอบไหมคะ ชอบไหมคะ <laughs> ไม่ หนูอยากออกไปข้างนอกค่ะ ได้เดี๋ยววันไหนป๊าป๊าไม่อยู่บ้านเราก็ออกไปเล่นข้างนอก <laughs> เพราะว่า แมวสองตัวนี้ก็คือแอบเลี้ยงนะคะ ป๊าป๊าไม่รู้นะคะ ว่าเรามีแมวสองตัวอยู่ในห้อง <laughs> แอบเลี้ยงมา5 เดือนแล้ว แต่ว่าค่าใช้จ่ายเราก็ต้องจ่ายเองควักเงินเองนะคะ ไม่เหมือนน้องเมย์น้องเมย์ก็ป๊าป๊าจ่ายให้ <laughs>